ดูการป้องกันและก็ลดอุบัติเหตุทางท้องถนนกันค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตร Kick off มาตรการองค์การสถานที่ราชการเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนภายใต้วิสัยทัศน์พิจิตรปลอดภัยใส่ใจวินัยจราจรค่ะ ที่บริเวณถนนทางเข้าหน้าศูนย์ราชการจังหวัดพิจิตรนางสาวธนิยาในพินิจผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานกิจกรรม Kick off มาตรการองค์กรสถานที่ราชการเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนภายใต้วิสัยทัศน์พิจิตรปลอดภัยใส่ใจวินัยจราจร พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรปลัดจังหวัดพิจิตรหัวหน้าส่วนราชการหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคพิจิตรร่วมรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนตามวาระเร่งด่วนของจังหวัดที่จะต้องขับเคลื่อนอย่างจริงจังและต่อเนื่องตลอดทั้งปีซึ่งจะต้องเพิ่มความเข้มข้นในการกำหนดมาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนเพื่อลดความเสี่ยงจากอุบัติเหตุทางถนนในทุกมิติทั้งจากคนรถถนนและสิ่งแวดล้อมเพื่อร่วมกันขับเคลื่อนมาตรการองค์กรด้านความปลอดภัยทางถนนให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม
สำหรับการจัดกิจกรรมในวันนี้นะครับก็เป็นการบูรณาการหน่วยงานทุกภาคส่วนนะครับที่ได้ร่วมกันรณรงค์ประชาสัมพันธ์เสริมสร้างการรับรู้ และสร้างการมีส่วนร่วมนะครับของบุคลากรในส่วนราชการทุกคน ควบคู่ไปกับการประพฤตินะครับให้เป็นแบบอย่างที่ดี ในการใช้รถใช้ถนนแก่บุคคลทั่วไป นอกจากนี้ครับภายในงานยังมีการแจกหมวกกันน็อกนะครับจำนวน 300 ใบ จากสำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดพิจิตร โดยได้รับการสนับสนุนนะครับจากบริษัท AIA จำกัด บริษัทวิริยะประกันภัยจำกัด และบริษัทนะครับการคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถจำกัดด้วยครับ